เคยเสียเงินฟรีกับการกินอาหารเสริมกลูต้าไหมคุณกินเท่าไหร่ก็ไม่เห็นผลไม่ขาวสักทีเนาะคลิปนี้มาแชร์ความลับที่หลายๆแบรนด์ยังไม่เคยบอกคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะหนึ่งในคำถามเกี่ยวกับวิตามินอาหารเสริมที่เจอเยอะก็คือประสบการณ์สุดเซ็งของการกินกลูต้าแล้วมันไม่ได้ขาวเหมือนรีวิวอะต้องมาทำความเข้าใจก่อนคุณว่ากลูตาไทโอนเนี่ยเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งที่ร่างกายเราสร้างได้ตับเป็นอวัยวะสำคัญในการสร้างกลูตาไทโอนนะคะกลูตาไทโอนทำให้ขาวได้จาก side effect นะก็คือเขาไปทำหน้าที่จับกับสารที่เป็นตัวแปรในการสร้างเม็ดสีโดยการที่เขาเนี่ยไปเพิ่มปริมาณเม็ดสีผิวที่เป็นโทนอ่อนที่เรียกว่าฟีโอเมลานินก็เลยทำให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้นดูแบบขาวอมชมพูมากขึ้นการดูดซึมของกลูต้าปัจจุบันยังมีการถกเถียงกันอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะเนื่องจากว่ากลูต้าเนี่ยเขาประกอบไปด้วยกรดอะมิโนสามตัวเรียงต่อกันเพราะฉะนั้นการจะดูดซึมผ่านผนังลำไส้เป็นไปได้ยากมากก็เลยทำให้มีปัญหาว่ากินกลูต้าแล้วเห็นผลยากดังนั้นถ้าเราย้อนกลับไปดูกลไกในการผลิตกลูตาไทโอนเนี่ยเราจะเห็นว่าการจะทำให้กลูต้าออกฤทธิ์ได้ดีต้องใช้หลายปัจจัยอย่างเช่นเทคโนโลยีแล้วก็การที่ทำให้ร่างกายสามารถกระตุ้นการผลิตกลูตาไทโอนได้ด้วยตัวเองวันนี้หมอมีมาให้สาม trick นะคะว่าถ้าจะต้องเลือกซื้อกลูตาไทโอนเนี่ยต้องดูอะไรบ้างข้อแรกเลยต้องมีสารตั้งต้นเข้ามาในสูตรด้วยนะคะต้องมีครบทั้งสามตัวนะคะถ้ามีครบทั้งสามตัวเนี่ย safe ได้เลยไม่เสียเงินข้อสองกลูตาไทโอน max dose ที่อย.ไทยให้ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่สองร้อยห้าสิบมิลลิกรัม per day per tablet ให้เป็นคุณลองเช็คโดสตัวกลูตาไทโอนดูนะคะส่วนตัวมองว่าก็ควรจะมีเต็ม max ข้อสามอย่าลืมว่ากลไกที่ทำให้ผิวกระจ่างใสเนี่ยไม่ได้เกิดจากการที่มีกลูตาไทโอนแค่อย่างเดียวเขายังมีอีกหลายกลไกเลยคุณเพราะฉะนั้นถ้าในสูตรมีสารเสริมฤทธิ์ที่มาช่วยการทำงานของกลูตาไทโอนให้ผิวกระจ่างใสจะดีมากหลักๆก็จะมี pine bark มี grape seed นะคะหรือว่าถ้าเป็นตระกูลวิตามินก็จะเป็นพวก niacinamide ตัวอย่างสูตรที่มองว่าเขาใส่มาครบเนี่ยก็จะเป็นสูตรนี้ค่ะคุณชื่อ โอ เน่ Sakura Extract and Gluta Complex Plus นะคะเขามาช่วยดูแลผิวแบบครบองค์ก็คือมีสาม step หรือ สาม เอ เดี๋ยวหมองแยกเป็นข้อๆให้นะข้อแรกเป็น anti glycation นะคะคือมาช่วยยับยั้งสารเร่งแก่ได้แบบมีประสิทธิภาพ active ที่มาช่วยเรื่องนี้ก็คือสารสกัดจากดอกซากุระดอกซากุระเนี่ยเขาจะมีสารที่มีชื่อย่อว่า ซี จี แล้วก็ คิว จี อยู่ซึ่งเขามีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยในประเทศญี่ปุ่นนะคะพบว่าช่วยยับยั้ง Advanced Glycation End Product นะคะที่ทำให้เกิดปฏิกิริยา glycation อย่างเวลาที่เรากินน้ำตาลหรือแป้งมากเกินไปก็จะส่งผลทำให้โปรตีนผิดรูปก็เลยก่อให้เกิดสารที่ชื่อว่า เอ จี อี เอส ขึ้นมาซึ่ง เอ จี อี เอส หรือว่า Advanced Glycation End Product ที่เป็นคุณเขาเป็นต้นตอเลยที่ทำให้ผิวเสื่อมทำให้เกิดริ้วรอยการยืดหยุ่นลดลงเกิดความแก่ของผิว paper นี้ใช้ dose recommend ของสารสกัดดอกซากุระอยู่ที่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อมา step ที่สองก็คือเป็น anti aging ค่ะมาช่วยคืนความสดใสชะลอผิวแก่เขาใช้เป็นตัว pine bark extract นะคะเป็นสารสกัดจากเปลือกสนของคุณมาช่วยในการฟื้นฟูแล้วก็ชะลอริ้วรอยสารสกัดเปลือกสนเนี่ยมีงานวิจัยค่อนข้างเยอะค่ะว่าเขาให้อาสาสมัครทาน pine bark สี่สิบ มิลลิกรัมวันละหนึ่งครั้งนะคะเพราะว่าผิวของอาสาสมัครดีในหลายแง่เลยก็คือผิวหมองดีขึ้นความหยาบกร้านริ้วรอยเป็นไปในทางที่ดีขึ้นเมื่อเทียบกับก่อนทานต่อไป step ที่สามนะคะก็คือ anti melanin หรือว่า melasma ให้ผิว bright ลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำให้ผิวกระจ่างใสขึ้น ใส่เป็นตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ กลูตาไทโอนมา สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ก็คือ max dose แบบที่บอกกันเนาะทำไมมีคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ ตรงนี้ต้องดูดีๆคุณเพราะว่ากลูตาไทโอนเนี่ยมีหลายเกรดนะคะ อย่างที่เราเห็นหลายๆ ครั้งเนี่ยเห็นว่ากลูตาไทโอนแต่จริงๆอาจจะไม่ใช่ purity แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ต้องอยู่ที่ quality ของแต่ละแบรนด์ที่เลือกใช้ตัววัตถุดิบแล้วแหละซึ่งตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาก็เป็นไปตามงานวิจัยนะคะว่าทานแล้วเห็นผลในเรื่องของความกระจ่างใส อย่างที่หมองบอกแต่ต้นนะว่ากลูตาไทโอนเนี่ยไม่ได้ทำงานตัวเดียวเพียวๆ ควรจะมีสารตั้งต้นมาในสูตรด้วย เป็นตัวที่มาช่วยกระตุ้นการสร้างกลูตาไทโอนในร่างกายอีกแรงหนึ่ง อันนี้ก็จะดีในแง่ของการที่มาเสริมฤทธิ์เพิ่มความขาวใสต้านอนุมูลอิสระ ตัวแคปซูลเขาจะเป็นสีชมพูอ่อนจนคุณมองจากกระปุกเนี่ยน่าจะพอเห็นอยู่ ไซส์ก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่หนึ่งแคปซูลเนี่ยสารสกัดรวมทั้งหมด เจ็ดร้อย มิลลิกรัมคุณ ส่วนตัวหมอกินแคปซูลแล้วกลืนง่ายนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องการติดคอ ส่วนก็คือมีโลโก้นะมีความเป็นโอเน่อยู่มองกินมาหนึ่งแคปซูลก็จะเป็นตอนช่วงเช้าท้องว่างก่อนที่เราจะกินข้าวสารภาพเลยว่ากินไม่ได้นานนะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงของผิวมันจะไม่ได้ชัดเจนมาก แต่บอกเป็นอย่างนี้นะ การที่จะตัดสินใจว่าจะกินอาหารไปต่อหรือพอเท่านี้ค่ะ มันจะต้องมี instant effect บางอย่างที่พอให้เรารู้สึกได้ อย่างส่วนตัวหมอหมอก็รู้สึกว่าผิวเราดีขึ้นอ่ะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นว่างั้นเถอะ แต่ว่าในแง่ของความขาวกระจ่างใสที่เห็นแบบ before after หมอว่าตรงนี้น่าจะต้องใช้เวลา เดี๋ยวยังไงมีโอกาสมา recap ให้ฟังอีกที โอเน่ซากุระทั้งหมด ยี่สิบ แคปซูลคุณราคา สี่ร้อยสามสิบเก้า บาท ราคาไม่แรงนะ คุณคุณที่สนใจก็หาซื้อได้หลายช่องทางเลย Shopee Lazada Facebook นะคะ ไอ จี หรือว่าทาง ไลน์ก็มี หมองอะเคยรีวิวคอลลาเจนแบรนด์นี้ไปแล้วไม่แน่ใจคุณจำได้ไหมหมองว่าคนซื้อกินตามแล้วก็มี feedback ที่โอเคเลย ก็คือโอ เน่ คอลลาเจนสูตรนี้นะคะ เป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์หมื่นมิลลิกรัม มีเทคโนโลยีที่มาช่วยตัวล็อกคู่กรดอะมิโนของเขาเรียบร้อยแล้ว ก็คือเป็นโพลีนต่อไฮดรอกซีโพลีนนะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งในไม่กี่แบรนด์ที่มีการวิเคราะห์ปริมาณกรดอะมิโนที่อยู่ในนี้มาเรียบร้อย ซึ่งวิเคราะห์จากสถาบันกลางที่มีความน่าเชื่อถือด้วย อันนี้ทำได้ดี พอหมองรู้ว่าเขาออก product ใหม่เป็นตัวกลูต้าใช่ไหมมันจะมีความคาดหวังว่าเอ๊ะเขาจะต้องทำได้ดี ตัว Active Hero ที่เป็นกลูต้าเองก็เลือกใช้ที่เป็นกลูต้า pure ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ยังมีไม่กี่แบรนด์ในไทยที่มาการันตีเรื่องนี้ มีการชู Sakura Extract ซึ่งใช้ paper จากทางญี่ปุ่น ก็เป็นตัวเลือกที่ดีในหน้าร้อนแดดแรงแบบนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะมีผิวกระจ่างใสมากขึ้น จริงๆในซีรีส์นี้เขาจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม ตัว ก็คือมีตัว โอ เน่ คอ ลลา เจนนะคะ ซึ่งหมอรีวิวไปแล้วเป็นตัวที่มาช่วยลดเลือนริ้วรอย ให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ ซึ่ง Active เขาก็ใส่มาค่อนข้างจัดเต็มเป็นไปตามงานวิจัยนะคะ โดสก็เป็นโดสที่เห็นผลได้จริง แล้วก็จะมีตัวกลูต้าพลัสไลโคปีนสูตรนี้ ซึ่งเขาจะมีตัวไลโคปีนที่เด่นมาช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสด้วย ส่วนถ้าใครมีงบก็จัดเต็ม สาม ตัวไปได้เลยนะคะ มาช่วยเสริมฤทธิ์กันทำให้ออกฤทธิ์ได้ดีขึ้น คุณคุณที่สนใจก็ลองทักไปที่แอดมินของโอ เน่เขาดูนะคะ และที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ค่ะอย่าหมองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์แผ่คนที่คุณรัก ฝากติดตามรีวิวสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ช่องกูรูเช็ควันนี้กูรูยามังไปแล้ว